สวัสดีครับ อยู่ผมปืนสตาร์คาร์รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์กันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้จะมาแนะนำรถรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่เวลามือใหม่หัดขับเนี่ยเขาชอบเอาไปใช้กันเป็นรุ่นยอดฮิตของ Toyota นะครับเป็นเก๋งอีโคคาร์กันนั่นก็คือ Toyota Yaris 1.2e ปี 2017 นะครับคันนี้มาในราคา 369,000 บาท แต่ถ้ามาจากเดือนนี้นะครับคลิปนี้จองจะจบเพียง 120 บาท ได้ส่วนลดสำหรับเจ้าคันนี้ไปถึง 30,000 บาทเลยเหลือเพียง 339,000 บาทเท่านั้นนะครับมาดูกันหน่อยคันนี้ลดราคาไปแล้วน่าเล่นยังไง มาดูกันเลยนะครับคันนี้เป็น Yaris นะครับผมก็เป็นตัว E รองท็อปได้อะไรบ้างนี่หน้าตาก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมไฟหน้าเป็น Multireflector นะครับโคมก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีๆอยู่สีนะครับสีตัวรถเป็นสีดำนะครับค่อนข้างที่จะดุเลยนะครับผมใครที่เป็นแบบมือใหม่หัดขับกับโตโยต้ายาริสแล้วผมถือว่าเป็นรถที่ดีระดับหนึ่งเลยเพราะเขาเป็นเก๋งอีโคคาร์เครื่อง1,200แล้วก็นี่ตัวนี้เป็นตัว E แต่ว่าได้ในส่วนของล้อแม็กเป็นแม็กอลลอยมาแล้วด้วยนะครับผมนี่สภาพก็นี่นะครับตามที่เห็นเลยอาจจะมีร่องรอยเปื้อนกันบ้างแต่ก่อนออกรถไปเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดใหม่ให้อยู่แล้วแล้วก็นี่ จะดูได้เลยว่าคันนี้สีดำพวกร่องรอยขนแมวเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับผมแล้วก็นี่ตัวนี้ได้กันสาดตรงรุ่นมานะครับนี่ก็ยังอยู่กันโอเคนะครับดีๆนะครับไม่มีแตะแล้วก็ให้ดูภายในหน่อยสำหรับ Toyota Yaris แล้วนะครับก็นี่เลยภายในนะครับจะคุมธีมเป็นสีดำนะครับผมก็สีดำได้โดยที่ไม่ต้องเป็นตัวท็อปนะครับมันจะไม่เหมือนค่ายอื่นหน่อยตัวนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้รถที่มันดูมีความอึมครึมหน่อยตัวนี้นะครับสีดำนะครับผมทั้งคันเลยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับแล้วก็อ่ะ ให้ดูในเรื่องของการนั่งโดยสารกันหน่อยนะครับตัวนี้ Yaris นะครับดูได้เลยว่าอ่ะประตูเปิดได้ค่อนข้างที่จะองศาที่กว้างเลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเบาะเนี่ยยังอยู่ในสภาพโอเคอยู่ดีๆเดิมๆแล้วก็ภายในเนี่ยกว้างมากกว้างขนาดไหนนี่นะครับผมสูง 180 นะครับจะดูได้ว่าช่วงสรีระผมเนี่ยค่อนข้างที่จะอ้วนเวลานั่งไปปุ๊บเป็นไงนี่ครับอ่ะ โอ้ขึ้นลงง่ายนะครับผมแล้วก็ดูได้เลยว่านี่ นั่งโคตรสบายนี่นะครับขาไม่ติดหัว headroom เหลือเยอะก็เวลานั่งเนี่ยก็ถือว่าเดินทางไกลได้ไม่มีปัญหาแน่นอนกับ Toyota Yaris นะครับมุมมองมันก็กว้างด้วยถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยดูได้เลยว่านั่งสบายนะครับแม้แต่จะเป็นพื้นที่ตรงกลางตรงนี้นะครับผมเนี่ยที่มันอาจจะมีความสูงขึ้นมาแล้วก็ไม่มีที่พักหัวนะครับผมตัวนี้ก็มีสินี่นะครับขอโทษทีนะครับอ่ะมีที่พักหัวนะครับตัวนี้มีนี่นะครับเป็นที่รองหัวนะครับตรงนี้ที่พักหัวตรงนี้นะครับตรงกลางนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยปกติบางรุ่นไม่ให้มาเนี่ยครับเวลานั่งไปก็นี่มันจะพอดีหัวเลยคนตัวสูงก็นั่งตรงกลางได้นะครับถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะโอเคเลยในเรื่องของการโดยสารแล้วก็มา ดูสภาพรอบคันกันต่อเลยนะครับกับคันนี้อ่ะอย่างที่บอกไปขึ้นลงรถง่ายมากแล้วก็ตัวนี้นะครับด้านท้ายเป็นไงดูได้เลยว่าด้านท้ายก็มาแบบสวยๆไม่ได้มีร่องรอยอะไรเลยสีดำนะครับมาค่อนข้างดีตัว E นะครับผมนี่แบตเขาจะแสดงเขาตัวลักษณะของรุ่นย่อยเขาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้มาเปิดประตูจากด้านท้ายได้นะครับนี่ เปิดมาแล้วนี่พื้นที่สัมภาระนะครับก็จะมีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าพื้นที่ไม่พอก็สามารถพับเบาะได้นะครับเป็นจุดเด่นของรถ5ประตูอยู่แล้วนี่นะครับผมแต่ก็จะไม่ได้เป็นระนาบเดียวกันนะครับผมอาจจะมีต่างระดับกันเล็กน้อยนะครับตรงนี้แต่ก็สามารถใช้ขนของขนคนคู่กันไปได้แล้วก็ในส่วนของนี่ให้ดูกันหน่อยว่าตรงนี้เป็นไงบ้างนะครับ มา ก็นี่เลย ยางอะไหล่นะครับยังอยู่กันดีๆเดิมๆนะครับผมในส่วนของประแจแม่แรงถ้าอะไรมันขาดหายไปหรือว่ามันไม่ได้มาด้วยตรงนี้ทางร้านเรานะครับจะจัดหามาใส่ใหม่ให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็สภาพเนี่ยมากันสวยๆเลยนะครับตัวนี้ด้านท้ายนี่คือมาดีมากแล้วก็มา ดูสภาพฝั่งนี้กันหน่อยนะครับมานี่ ทีนี้บอกไปนะครับสีดำ ปกติถ้ามีร่องรอยอะไรเนี่ยมันเห็นชัดอยู่แล้วนะครับดูแลยากนะครับปกติแล้วนะครับแต่ตัวนี้คือมาดีเลยนะครับนี่ดูได้เลยสภาพมาสวยมากแล้วก็พอดูในส่วนของสภาพรอบคันกันแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูกันหน่อยนะครับว่ามีออปชันเนี่ยมีอะไรบ้างและเลขไมล์เท่าไหร่นะครับโอเคครับมาดูในส่วนของเลขไมล์กันหน่อยนะครับว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่กับรถปี 2017 นะครับ นี่สตาร์ทติดชึ่งเลยนะครับไม่มีปัญหานะครับผมก็นี่เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 73,573 กิโลเมตรนะครับผมกับรถใช้งานประมาณ 7 ปี ตกปีละหมื่นนิดๆนะครับถือว่าเป็นรถที่ใช้งานปกติทั่วไปไม่ออกไปทางน้อยด้วยซ้ำนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับราคากับสภาพของเขาที่ให้มาถือว่าเยี่ยมเลยเนี่ยครับแล้วก็อ่ะมาดูกันหน่อยออปชันให้อะไรบ้างตัว E ในส่วนพวงมาลัยก็จะเป็น 3 ก้านปกติจะไม่ได้มีออปชันในส่วนของ multifunction หรืออะไรมาให้แต่ก็นี่เป็นพวงมาลัยที่สภาพโอเคอยู่แต่ว่าอ่ะแจ้งกันนิดนึงตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับจากเจ้าของเก่าก็จะมีตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับตัวนี้ถึงแม้จะเป็นรอยแต่ว่าแต่ก็ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบปกตินะครับผมเนี่ยเป็นฮาโลเจนนะครับไม่ได้มีออโต้ตัวนี้นะครับที่ปัดน้ำฝนมีหน่วงเวลามาให้นะครับผมมีหน่วงเวลาในส่วนของปัดน้ำฝนหน้าแล้วก็มีปัดน้ำฝนหลังมีมาให้นะครับพร้อมกับที่ฉีดน้ำกระจกนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับอ่ะเครื่องเสียงเป็น CD วิทยุ MP3 มีในส่วนของช่องเสียบ USB แล้วก็ AUX นะครับผมเวลาเปิดใช้งานก็กดตัวนี้ นี่นะครับอ่ะก็แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวนี้แอร์นะครับเป็นในส่วนของ manual นั่นเองตัวนี้นะครับเป็น manual ปรับง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมาถึงเปิดนี่นะครับสวิตช์ on พัดลมแล้วก็ตัวนี้นะครับแอร์ถ้ามันอยู่ off มันก็จะปิดแต่ถ้าเราเลื่อนมาตรงนี้เขาก็จะเปิด on ทุกครั้งเวลาเราเปิดพัดลมนะครับผมอ่ะ แล้วก็พวกเป่าขาเป่าหน้าใช้งานได้ปกติเลยครับนี่และแอร์ก็โอ้แป๊บเดียวเองครับเย็นด้วยแล้วก็ตัวนี้นี่ช่องอากาศไหลเวียนอะไรต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับพวกไล่ฝ้าก็มีมาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้ช่องปลั๊ก power outlet นะครับผมหรือจะเป็นที่จุดบุหรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องเก็บของมีพื้นที่ประมาณนึงนะครับสามารถใส่เหรียญใส่แบงค์ได้แต่ว่าใส่โทรศัพท์ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็จะใส่ไม่ได้ครับมันใหญ่ไปแล้วตัวนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT เป็นแบบขั้นบันไดด้วยบอกเลยว่าถ้าใช้ไปนานๆชินมือเมื่อไหร่นะครับไม่มีหลงเกียร์แน่นอนมีในโหมดของส่วนโหมด S ด้วยเป็นเกียร์ไว้แบบใช้เวลาเราเร่งแซงนะครับผมเหมือนโหมดสปอร์ตนะครับตัว S นะครับจะใช้ขึ้นทางชันก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบขึ้นเขาลงเขานะครับทางลาดนะครับที่มันมีความสูงค่อนข้างมากมีความชันค่อนข้างมากตัว B เลยครับผมบอกเลยว่าขึ้นได้สบายหายห่วงแน่นอนเครื่อง1,200ก็สามารถลุยได้นะครับผมแล้วก็นี่ต่อเกียร์เป็นก้านเบรกมือนะครับก้านเบรกมือก็ปกติทั่วไปนะครับผมเวลาใช้งานก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างปกติเลยนะครับใช้งานง่ายแล้วก็มีช่องนะครับวางมือถือตรงนี้นะครับผมสามารถวางมือถือสอดเข้าไปตรงนี้ได้แล้วก็มีนี่ช่องวางแก้วน้ำถ้าเวลานั้นตรงนี้ไม่พอเรามีในส่วนของตรงนี้ด้วยครับนี่ จะเป็นคู่หน้านะครับสองฝั่งนะครับผมฝั่งคนนั่งนะครับแล้วก็มีฝั่งคนขับจะอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนกันคล้ายๆกันเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นี่มีช่องเก็บของมาให้ด้วย ก็จะเป็น book service อะไรต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็สามารถวางพวกเหรียญพวกอะไรได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้มีแอร์แบ็กให้มา 2 ลูกนะครับผมคู่หน้านะครับผมก็ถือว่าความปลอดภัยค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับผมขับขี่กันอย่างปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ตัวนี้นี่ในส่วนของห้องเครื่องสภาพเป็นไงบ้างเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ มาในส่วนเครื่องยนต์เขาก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,200 ซีซีนะครับผมตัวนี้นะครับเครื่องยนต์เนี้ยค่อนข้างที่จะประหยัดเลยนะครับผมเพราะเวลานั้นเนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์นะครับก็ค่อนข้างที่จะดูแลง่าย ขับทางไกลก็อาจจะมีเหนื่อยกันเล็กน้อยแต่ว่าในเรื่องของความประหยัดน้ำมันผมบอกเลยว่าคันนี้กินขาดแน่นอน แล้วก็ในส่วนของนี่สภาพเป็นไงดูได้เลยนะครับก็นี่เดิมๆนะครับผมในส่วนของเบ้าโช้คนะครับเป็น arc marking อะไรต่างอยู่กันเดิมๆนะครับพวกรอยน็อตตรงนี้ไม่ได้มีขยับนะครับผมรูกลมคมกริบตรงนี้เหมือนเดิมทุกอย่างฝาโปร่งน็อตไม่มีขยับนะครับผมตัวนี้ดูได้เลยว่าน็อตไม่มีขยับนะฝาเดิมๆติ๊กเกอร์เดิมๆนะครับผมสัญลักษณ์โตโยต้า marking ที่อยู่ตรงฝาโปร่งตัวนี้นะครับฝาแท้ๆเดิมๆจากโรงงานนะครับผมไม่ได้มีในส่วนของการแบบถอดเปลี่ยนแต่อย่างใดตัวนี้คือมาสภาพค่อนข้างสวยเลย ก็คือไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนั่นเอง ถ้าซื้อไปตัวเจอเรายินดีซื้อคืน 100%กันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ มาย้ำกับเจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับอ่ะคันนี้นะครับก็จะเป็น Toyota Yaris 1.2e ปี 2017 นะครับมาในราคา 369,000 บาท จองจะจบภายในเดือนนี้นะครับเพียง 120 บาทเท่านั้นนะครับหรือมาจากคลิปนี้เพียง 120 บาทเท่านั้นแถมได้ส่วนลดไปถึง 30,000 บาท จะเหลือเพียง 339,000 บาทเท่านั้นนะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างนะครับ 0999691179 หรือจะเป็นไลน์แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับผมเรายินดีนะครับให้คำปรึกษาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมสามารถแคปคลิปนี้ส่งให้แอดมินเราได้เลยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ชอบเจ้าคันนี้อะไรยังไง ผมพลาดอะไรตรงไหนไป สามารถพิมพ์พูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้หรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ